อืม
ถ้าหลังวังมันมันลุกนะ
เจ้า
อืม
พอเอาไม้ไปปืนเถอะ
เจ้า
ยำยำต้นไม้ไปปืนมาเด้อ
จ้ะ
เจ้า
แต่ก็ได้กายได้หินยำต้นไม้มาเด้อ
เจ้า ได้ก็เจ้านี่
ป่าน้อย
อ๋อ
ป่าน้อย
อืม
เจ้า
ครับ
ป่าน้อยป่าน้อย
อันนี้แม่นเวียงหนองลมก็ครับ
ฮะ
เวียงหนองลมแม่นก็ครับ
ครับครับนี่ครับอันนี้แปลงสะพานเตียวไว้ส่งนี่ส่งส่งนกส่งอย่างนี้กะ
อ๋อ อ๋อครับ
ส่งนกส่งอย่างนี้กะครับผม
ครับ ครับผม
เนี่ยหนองลมวัดอยู่ไรนี่เนาะ
อ๋อ
วัดหนองลมดีกว่า
ควายนี่ขึ้นทางไหน
เนี่ยบอกว่านี่ก็บอกว่า
ขึ้นขึ้นทางไหนทางขึ้น
ผมไปนี่นะเนี่ยเอออย่างกาเนี่ยอยู่นี่กาอยู่นี่อยู่ร้านกาแฟนะผมทุกอย่างน่ะเออ
นั่นกาแฟอยู่ไหนครับ
นี่กะต้องฝากเนี่ย
อยู่นี่เหรอครับ
อยู่เนี่ย
เนี่ยกะลายนี่ไปแล้วคือเรื่องไปแล้ว
ครับ
ใช่แล้ว
น่าจะมีร้านอยู่ตรงบนน่ะ
เนี่ยนะ
อ้าวพรีเซนเตอร์
อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เสนอหน่อย
เนาะ
ต้องเสนอว่าอะไรคะ
รายงานการปฏิบัติงาน
วันนี้วันที่ เดี๋ยวหนูรู้กันค่ะเดี๋ยวหนูพูดผิด
อ่ะ
วันที่ห้าพฤศจิกาค่ะ ให้พูดเลยนะคะผอ
อ่ะพร้อม รายงานการปฏิบัติงานมา เข้าพื้นที่
หนองหลุม
ก อ่ากศนตำบลจันจั่ว
บ้านหนองหลุมใช่ไหมคะ
อ่าเวียงหนองลม
เรียกหนองหลุม สวัสดีค่ะ ปฏิบัติ รายงานการปฏิบัติงานประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ตอนนี้ได้มาลงพื้นที่หานักศึกษาที่กศนตำบลจันจั่วนะคะ ตอนนี้อยู่เวียงหนองหล่มนะคะ
โอเคมาหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านปะหล่องค่ะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นปางควายค่ะ
โอเค มา.